วันนี้ครับเราอยู่ที่หมู่เจ็ดครับบ้านป่าตลาดตำบลวังสับปะรดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีอายุทุเรียนของเขานั้นปัจจุบันนี้สิบสามปีเป็นทุเรียนพันหมอนทองหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต้นสวัสดีต้องทำสองท่านครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหช่วยแนะนำชื่อเสียงเรียงนามหน่อยเถอะครับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับ
ชื่อแชล่มอ่อนหวานครับ
แชลมอ่อนหวานนะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ครับผม
ค่ะ ชื่อสุดารัตน์รัตนพงศ์นะคะ หรือคู่หูบายแต้วเพชรนะคะ เราเห็นว่าแม่เขามีปัญหาในเรื่องของต้นป่วย ก็เลยลองแนะนำดู
ครับ
จนกระทั่งมาถึงวันนี้แม่บอกว่าสามเกลอเวอร์แพนคือยาสามัญประจำสวนของแม่ไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่
ตอนที่มันเป็นปัญหาจัดๆนะคือเราทำไปเราก็รู้ไปทำไปเรียนรู้ไป
ใช่
นะครับ
ลองถูกลองผิดทุกอย่าง
แล้วมันผิดตรงไหนบ้างครับที่สวนของเรามันเกิดอาการผิดปกติอย่างไรเราถึงมาเจอคู่หูแล้วเรารู้สึกว่ามันถูกใจเล่าให้พี่น้องฟังครับ
มันเหมือนกับมาทำให้โครงสร้างของทุเรียนแข็งแรงขึ้น
แปลว่าก่อนหน้านั้นทุเรียนเราเริ่ม
โทรม
โทรม
ใช่
อ่อนแอ
ใช่
ต้นเป็นอย่างไรครับ
คือป่วย น้ำออกตามต้น เป็นคอดิน
อ๋อไฟท็อปนะครับโรคเน่าคอดิน
ใช่ไฟตอบ ใช่
แล้วพวกใบกิ่งก้านสาขาเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็ปล่อยกิ่ง ปล่อยใบ แล้วก็ยืนต้นตาย
ตายไปเยอะไหมครับ
หกสิบกว่าต้น
ตอนนั้นอายุมันเท่าไหร่แล้วถึงตายไปตั้งหกสิบต้นครับ
ก็อยู่ในเลทสิบปี
สิบปีแล้วตายหกสิบต้น
คือตายท้องกลม คือมีลูกแล้วก็ตายท้องกลมเลย ตัดลูกไม่ได้ก็ตายไปพร้อมกันเลย
ตายเป็นแม่นาคเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันตรายจริงๆเลย
พอนาคมาทีหลังเลยไม่ทัน
ไม่ทันก็หมายความว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้เห็นผลแล้วกลับต้นกลับตาย
ค่ะ ใช่
ผลผลิตก็ไม่ได้
สิ่งที่เราลงทุนไปมากมายก็ศูนย์เลย
นี่ก็คือความอัดอั้นตันใจของเกษตรกร
ของของชาวสวนทุกคนใช่
ของชาวสวนทุกคน ที่มองหาผลิตภัณฑ์ดีๆน้องแต้วก็เข้ามาพอดี
ใช่
ก็มาช่วยในการค้ำจุนถูกไหมครับค้ำชูให้เรารู้สึกฮึดขึ้นมาอีกที
ใช่ มาแนะนำให้เปิดใจลองดู ตอนแรกก็งั้นๆนะมั้ง โดนมาเยอะ เราลองทุกอย่าง เพราะเราเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้ว สามารถใส่ข้อมูลได้ตลอดเวลา
เมื่อใส่ข้อมูลไปแล้วตอนนี้ใช้แล้ววางใจแล้วว่าน้องแต้วมาคนสนิทนะครับมาบอกเราการันตีเราเมื่อปรารถนาดีแล้วเราเอามาใช้ครั้งแรกที่ใช้ไปปุ๊บอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกี่วันกี่เดือนกันครับเปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่ ก็ในระยะอาทิตย์ก็รู้แล้วนะ ใบเริ่มเขียว แล้วใช้มาเรื่อยๆ แผลที่เคยเป็นเยอะๆก็น้อยลง แล้วผลผลิตลูกสวย ทรงสวย หนามเขียว
น้ำหนัก
ดี
กี่กิโลต่อลูกครับ
มันจะอยู่ที่สามสี่ห้า
โอ้ก็ถือว่าลงกล่อง
ใช่ เพราะเราเวลาเราแต่งเราก็ต้องแต่งด้วยไง ควบคู่กับการดูแลเรื่องการแต่งการอะไรด้วย
นี่ก็ถือว่าเราเริ่มรู้สึกว่าอุ่นใจละสบายใจละต้นมาผลมาความสวยงามของต้นมาน้ำหนักลูกเริ่มดีแล้วเราทำอย่างไรต่อครับจากนั้นว่ามันได้กี่กิโลกี่ตันกันทีเดียวตอนสมัยตอนที่เริ่มดูแลรักษามาแล้วครับ
มัน มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ การเน่ามันก็น้อยลง ผลผลิตก็มากขึ้น เราไว้ลูกได้มากขึ้น เพราะต้นเรามันแข็งแรงขึ้น
ครับ ตอนนั้นน่ะพอเราเริ่มใช้มันน่ะมันออกมาเป็นจำนวนเงินสักเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมครับก็ตอนที่ดูแลเสร็จแล้วอะครับ
ตอน ระยะ เพิ่มขึ้นเหมือนทวีคูณเหมือนกันนะ จากที่มัน drop ลงไปถึงแปดแสนเนี่ย แล้วมันขึ้นมาทีเดียวล้านห้าเนี่ย
เอาละครับตอนนี้บริษัทได้ ปรับปรุงคุณภาพพัฒนาสูตรขึ้นมาเป็นสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เจ๊หน่องได้นำมาใช้ประมาณเดือนไหนครับ
เดือนมิถุนา
มิถุนาปี
หกเจ็ด
หกเจ็ดตอนนั้นเรานำมาใช้เพื่อการอะไรครับทำใบทำดอกทำผล
ใช่ทำใบก่อน
ทำใบก่อนแล้วก็สะสมถูกไหมครับสะสมมาการใช้ทำใบนั้นเราเห็นเพิ่มยังไงครับ
ใช่ ใบเขียว ใบสมบูรณ์
พอใบสมบูรณ์แล้วมันถึงเวลาที่กิ่งมันที่มันจะรองรับดอกในวันข้างหน้าเป็นไงครับ
ใช่ ใช่ มันแข็งแรง
เรารู้ได้ยังไงครับว่ามันแข็งแรงขึ้น
ก็จากที่เราอยู่กับเขาทุกวัน หรือว่าเราทำแผลเราขูดเนี้ย เสียงมันจะเปลี่ยน จากเคยขูดยวบยวบมันจะ
กากๆแทน
ใช่
ก็หมายความว่ามันแข็งขึ้น
ใช่ เซลล์มันแข็งแรงขึ้นไง
แข็งแรงขึ้นเมื่อก่อนยวบยวบยวบใช่ไหมครับ
ใช่
อู้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการดูแลความแข็งแรงของกิ่งก้านสาขานะครับเมื่อกิ่งเขาแข็งแรงก็หมายความว่าเขาเตรียมรองรับการที่จะมีดอกใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
ดอกเป็นยังไงครับ
ดอกดีค่ะ สมบูรณ์
ออกเยอะไหมครับ
มาเต็ม
แล้วตอนนี้ขนาดนี้ที่เรายืนอยู่ขนาดนี้มันก็กำลังเห็นมีดอกมีดวงมันเต็มคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต้นเนี่ยครับเรามองว่ามันออก
มันมากกว่า มันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็หมายความว่าเก้าสิบต้นขึ้นไป
ใช่ มาทุกต้น
โอ้โหก็เรียกว่าโอ้โหมาทุกต้นเลยเหรอครับ
ใช่
แล้วเราคาดว่าสิ่งที่เรามองเห็นตรงนี้และเราบำรุงต่อเนื่องเนี่ยด้วยนวัตกรรมใหม่เนี่ยเราจะบำรุงไปถึงเวลาไหนอย่างไรครับ
ยันตัดเลยค่ะ
ยานตัด
ยันตัด
ท่านที่เคารพครับนี่คือชีวิตชาวสวนจริงๆครับทุกครั้งที่พูดคุยแม้จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในความสุขสบายในการร่วมวงกันเขามองว่าผลิตผลของเขานั้นคือสิ่งที่จะประโลมใจทำให้เขานั้นมีกำลังในการเดินหน้าต่อไปด้วยผลิตภัณฑ์ของสามเกลอถูกไหมครับ
ครับผม
สามล้านพนันกันเห็นเห็นเพราะว่านี่คือความสุขใจผมถามนิดถึงครับในเมื่อก่อนอะตอนที่เรายังไม่เจอกันอะกับสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยต้นทุนเป็นยังไงเราใช้อะ
ต้นทุนค่อนข้างสูง เพราะว่าเราต้องใช้หลายตัวบวกกัน อาหาร
สารอาหารตัวอื่นๆ
ใช่
มาบวกกันเรียกว่าเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ใช่
ครับและปัจจุบัน
ใช้แค่สองอย่างพอเลย
ครบถ้วน
อาหารสามัญประจำสวนนี้เลย
ที่เป็นความภาคภูมิใจ
ครับผม
แล้วผมถามนิดเดียวท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันก็จะมีบุคคลที่จะเข้ามาสวนเราเยอะที่จะนำเสนอธาตุอาหารอะไรต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยบางทีก็มีเขวไปบางทีก็มีคนทำลอกเลียนแบบใกล้เคียงคล้ายคลึงแต่ข้างในพอเปิดมาแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับเจ๊หน่องช่วยบอกพี่น้องด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้
อันนี้เราต้องเลือกที่เราไว้ใจได้ แล้วเราก็มั่นใจในตัวเขาเราจะเต็ม
ต้องคนไว้ใจเท่านั้น
ใช่
และก็ผลิตภัณฑ์น่าเชื่อถือถูกไหมครับ
ใช่
สิ่งนี้สำคัญดังนั้นท้ายที่สุดขอเจ๊หน่องขีดเส้นใต้ความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาช่วยปรับปรุงบำรุงดูแลสวนของเราเชิญครับ
ก็แนะนำเนาะ แนะนำพรรคพวก ถ้าไม่เชื่อก็มาดูสวนได้ ท้าลอง เพราะว่ามันดีจริง
ดีจริงท่านมาที่สวนนี้ครับรับรองได้ว่าเจ๊หน่องดองยาไว้ให้ท่านแล้วนะครับ
แน่นอน
มาพูดคุยมาดูแลสวนและมาเข้าใจชีวิตหัวอกเกษตรกรด้วยกันว่าเรานั้นพึ่งพาอาศัยกันอย่างไรโดยมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆให้ทุกท่านได้มีโอกาสใช้ร่วมกันอย่างยั่งยืนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนครับ โอกาสหน้าครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะไปติดตามความยั่งยืนทุกสวนทั่วประเทศครับวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวิลด์แพนสูตรใหม่
จากเออก็พัน ใหม่
ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ
ใช้เลย เห็นผลทันใจ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้
ลดต้นทุน ผลผลิต ไม่มีสารโตตกค้าง